โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับ
จ้ะ
มาดูเคสแผลปั้นนมนะที่เราลดหัวนมแล้วนะครับ
จ้ะ
อันนี้คือจบขั้นตอนนะครับ
กี่เดือนจ๊ะ
ห้าเดือน ห้าเดือน
หก
หกเดือนนะหกเดือน หกเดือนแล้ว
จ้ะ เล่นมุกเล่นมุก
ใช่อันนี้หน้าอกเขาเป็นซี่โครงทรงดีครับเป็นทรงกล้ามเลย นะครับไล่มาทรงกล้ามอันนี้เพิ่งตัดไหมไปนะครับตัวหัวนมจะยังดูใหญ่อยู่นิดนึงนะครับ
จ้ะ
อันนี้ประมาณสองเดือนจะเซ็ตตัวเข้าเป็นหัวนมเล็กๆเลย
ตอนนี้มันยังบวมอยู่เหรอหมอ
เพิ่งตัดไหมไป
โอเค
ก็จะลดไซส์มาเนี้ยประมาณสองเดือนจะเป็นไซส์ที่พอดีเลย
จ้ะ
อย่างที่เราเห็นกัน
อันนี้เข้าทรงเข้ากล้ามเลยใช่ไหมจ๊ะ
เข้ากล้ามดีเลยแค่นี้หายดีเลย
อย่างแบบนี้ก็คือคนไข้สามารถออกกำลังกายได้ปกติเลยเนาะเต็มที่เลยป่ะจ๊ะ
นี่ตอนนี้กล้ามเข้ามาถึงนี้แล้วตัวกล้ามเขาปกติมันอยู่แค่นี้ไล่มาเริ่มจะครบวง ก็จะเป็นกล้ามหน้าอกเลย
ไม่เห็นแผลเลยหมอผ่าเทคนิคซ่อนแผลหมดเลยเนาะ
เออแบบนี้แผลดีแผลดีแผลหายดีมาก
มินิเดน ไม่เห็นรอยเลย
ไม่เห็นรอยพวกนี้เวลาหายมันก็กลืนไปกับแผลเลย
แบบนี้เรียกว่าแผลคนไข้คงที่แล้วยังจ๊ะหมอ ที่แบบไม่เปลี่ยนเป็น
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แผลนูน
ถ้าถ้าโดนกระตุ้นแรงๆก็มีโอกาสขึ้นเยอะเพราะนั้นพวกนี้ก็ก็คอยดูเฉยๆแต่เก้าเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว